สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเนาะหลังจากที่ไม่ได้มาหาแม่ทอนนานนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะได้มีเวลาว่างมีโอกาสนะคะ ว่าจะมากินข้าวกับแม่ทอนนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็แม่ทอนไม่อยู่นะคะ ร้านก็ปิดด้วยนะคะ เพิ่งไปวัดมานะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าในตอนนี้นะคะแม่ทอนก็กลับมาแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วมินก็ได้ยินข่าวมานะคะว่า หลายๆงวดที่ผ่านมาแม่ทอนก็มีโชคลาภนะคะงวดเมื่อกี้นะคะแม่ทอนก็มีโชคลาภเหมือนจะมีโชคลาภกับความฝันจากความฝันของตัวเองนั่นแหละนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาสอบถามความฝันของแม่ทอนนะคะ เพราะว่า แม่ทอนก็ฝันแล้วนะคะท่านผู้ชม ปกติแม่ทอนจะไม่ได้ฝันบ่อยนะคะ นานๆทีฝันนะคะ วันนี้ มีโอกาสก็เลยได้มาสอบถามความฝันของแม่ทอนนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามความฝันของแม่ทอนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เอาได้บ่อยกราบสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เห็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นอยู่ใส่ก็ยังจำได้อยู่เนาะ
<laughs> อะไรก็จำได้
ก็ได้ยินข่าวว่างวดก่อนได้หลายใบแถวสัน
อ๋อ
ได้ยินข่าวอยู่ได้มาเขาก็มาก็ได้ยินข่าวอยู่เด้อ
ได้ ได้ ได้อยู่งวดว่าหันนั่นกับฝันเกี่ยวกับบ้าน
โอ
บ้านเลขที่หนึ่งสามแปดฝันว่าเขาเอาของมาให้ก็เลย
้ ครับ
เสือบ้านเลขที่ ได้น้ำบ้านเลขที่หนึ่งสามแปดหนึ่งสามแปด
แสดงว่าได้หลายใบที่สันงวดหนึ่งหัน
ได้ แปดเก้าใบ
เพราะว่าได้ยินพอเที่ยวไปกินเขาอยู่หันคางนะครับเป็นน้องสาวของคุณแม่เล่าแล้วบอกสู่ฟังครับ ว่าแม่ทอดเขาได้หลายใบได้งวดหนึ่งหันว่าสัน งวดนี้ฝันหรือบ่แม่งวดนี้
งวดนี้ฝันแต่หลายคืนนั่นล่ะ ฝันว่าอัน มัน ทหารหรือว่าความไอ้พวก พวกพวกพม่าพวกพม่าเพิ่นเอาปืนปืนคือปืน ปืนนั่นปืนบักใหญ่หนึ่งเขามายิงยิงคน ปืนกระบอกใหญ่เลยได้ยิงคนข้างบ้านยิงอยู่ข้างบ้านงวดนี้ยิงอยู่ข้างบ้าน เราก็เลยว่าโอ้จะได้คือจังพากันลบบัดนี้โอ้ยทหารพวกพวกพม่าจะได้จะคอยสิมาฆ่าคนคักแต่น้อว่า
ไอ้
เราฝันฝันอยู่ข้างบ้าน
ขยับไม่ขึ้นเครื่องอีกแน่ ขยับไม่แม่แล้วขึ้นเครื่องอีกแน่จังหน่อยไอ้
อืม อืม
<laughs> มันเสียงรถแห้งนะครับท่านผู้ชมก็เลยพอเที่ยงได้บอกคุณแม่แล้วขยับไม่เนาะ
อันน่ะ ฝันเด็กฝันเท่านั้นแหละฝันไว้พม่าบุก บุกมาข้างบ้านมายิง เอาปืนเอาปืนมายิงปืนกระบอกใหญ่หนึ่ง
มันยิ่ง
ปืนนั่นเป็นปืนสั้นแต่ว่ามันกระบอกใหญ่
เอา
กระบอกใหญ่แห้งได้เป็นเขาจนเขาพ่ายหมดละเขาเขาแบกเอาอ่ะนะเขาแบกยิงกันเออปืนน่ะ
ครับ แต่ว่าให้เป็นปืนสั่น
เป็นเป็นเป็นสั่นปืนสั่น
เอา
พวกพม่า
อืม
มายิงกันเลยว่าปืนมันก็สิเป็นหยังปืนกับแปดตันตีว่า แปดศูนย์หรือแปดหนึ่งเนาะว่ามันข้างบ้านมันนี่ข้าง
ปืนจักกระบอกแม่บัดนี้
ปืนนั่นปืนใหญ่เห็นเห็นปืนใหญ่ก็บอกเดียวแต่ว่าคนน่ะมันหลายอยู่คนนั่นแต่ว่าพวกพม่าได้เป็นคนมามามาอันนี้บุกไทยนะ
อ๋อ ครับ
มาขา
คนมาหลายแต่ว่าเห็นปืนแค่กระบอกเดียว
มาหลาย แมน
ปืนปืนขันคุณแม่แปลนี่ก็สิแปลเป็นแปดเนาะแม่เนาะ
ปืน แมน
แต่ว่ากระบอกหนึ่งก็สิเป็นแปดหนึ่งจังสั่นแล้ว
แปดหนึ่งบัดนี้บ้านบ้านข้างบ้านบัดนี้มันผัดข้างบ้านมันมันยั่งก็ยั่งอยู่เลขเลขข้างบ้านก็ยั่งอยู่แปดหนึ่งเพราะว่าบางหันมันฝันเกี่ยวมันออกแล้วสามแปดมันบ้านเลขที่มันหนึ่งสามแปด
อ๋อ
แมน
หนึ่งสามแปด
แมนบ้านเลขที่หนึ่งสามแปด
ครับ
ปัจจุบันนี้เขามายิ่งยิ่งกันยิ่งอยู่ข้างบ้าน
อ๋อ
บ่ได้ยิ่งตรงๆนะอยู่ข้างบ้าน
ครับ
หรือว่ามันสิมาทั้งข้างบ่ว่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ยั่งมันออกกับสามหนึ่งหนึ่งสามื
อ ม
อ่า นั่นละ
ก็เป็นไปได้เนาะแม่เนาะ
แม่นปืนมันก็ปืนก็ว่าปืนก็แปดอยู่แล้ว
แม่นครับแบกมากกับกระบอกเดียวบัดนี้
แล้วก็บอกหนึ่ง
กระบอกใหญ่
บ้านเลขที่เท่าใดนะคะคุณแม่
แม่น บ้านเลขที่หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดว่าแปดสามสามแปดมันออกกันเด้
เออฝัน
มันออกซ้อนกันไงแอมินได
ออก ฝันสองเทือก็ออกทั้งสองเทือ
แม่นมันมันก็ มันก็จะเหลือแค่หนึ่งแปดแปดหนึ่งเด้หนึ่งสามสามหนึ่งอย่างสี่นะ
อืม อ่า
อ๋อค่ะ
อืม
มันก็จะเหลือแค่เท่านี้
นั่น
เนาะแม่เนาะ
นั่นแหละที่จำได้ที่จำได้ มันสิตองงวดเลยนะ
ครับผมโอ๊ตฝันแม่ฝันตองหัวเลยบอก
ฝันขึ้นตองงวดเลย แมน คันคันมันฝันจำได้
อ๋อแสดงว่าคุณแม่นี่ฝันก่อนออกพรรษา
แมน
ฝันก่อนออก
เพราะว่าเลขออกคือจังคือจังมือหนึ่งเลขออกคือจังมือนี้ยามมาแรงไปก็ไปนอนมันก็ฝันนะฝันตองงวด
โอ้
ค่ะ
เออก็คือจำได้
ฝันวันที่คืนสิบเจ็ด
ถ้าแม่นถ้าแม่นตัวใดจำบ่ได้นั่นก็คือบ่บ่บ่เข้าดอกคือว่า
ขนาดขนาดหลายมือแล้วเนาะแม่เนาะขนาดมาหลายมือแล้วได้นี่
แมน ลายมือแล้ว
เอาคือเบิ่งแม่ยังจำได้อยู่ แต่ว่าตามจริงนี่ก็มีหลายคนหลายท่านนะครับท่านผู้ชมคนว่า
อ่า
ถ้าฝันต่องวดต่อวีกนี่มักจะแม่น
อืม
แต่ว่าพอเที่ยงว่าอย่างแม่ทอดนี่คันฝันแล้วแม่ว่าจำได้นี่ถือว่าแม่นครับเพราะว่าพอเที่ยงเคยมาขอถ่ายคลิปนะแม่ปรากฏว่าประมาณสองเทื่อบ่ ที่แม่แม่แล้วฝัน เราจะบ่ฝันดูเด้
เออ
เราจะหน้าเราจะฝันอย่างเทื่อนึงนั่งสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมพอเที่ยงนั่งสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้เนาะแม่เนาะ
นั่นฟัน แม่น
งวดนั้นก็ฝันว่าเด็กน้อยตกน้ำเนาะ
เด็กหน่อยตกน้ำ
เออก็ออกอีหลี
กับง่วง กับกับอันง่วงง่วงสองโตมันออกอหย่างสี่หนึ่งหรืออหย่างง่วสี่
สี่สองสองสี่
สองสองสี่สองสองบ่หรืออหย่างนั่นน่ะ
ครับ
สี่
สี่สองสองหรือสี่สองสองหรือสองสองสี่สอง
เออ นั่นละง่วงง่วงตกง่วงเด็กหน่อยตกตกน้ำนี่
โอ้สองสองสี่ เพราะง่วงกับสี่ขาแม่แล้วก็บอกว่าสี่ขาน่ะนะ
กับง่วง อ่า นั่นแหละ
ยังที่สัมผัสแม่แล้วอยู่วางซุ่มขายขนมกะงวดนั้นก็ว่ารถสี่ล้อกลางนะแม่เนาะ
สี่ล้อกลาง
งวดนั้นก็เจ็ดเก้าว่าทะเบียนมันเก่าทะเบียนรถเก่าแม่บอกแม่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า แมน รถเก่า เจ็ดเก้า
อืม ครับนี่เห็นว่าแค่พอเที่ยงได้ความฝันของคุณแม่สองงวดเท่านั้นครับท่านผู้ชมกับปรากฏว่าเขาทั้งสองงวดงวดนี้ก็อาจจะเป็นอีกงวดหนึ่งครับที่คุณแม่รับฝันแล้ว
อืม
ซึ่งที่ว่าบ้านเลขที่นี่ก็ หนึ่งสามแปด สามแปดแปดสามออกไปแล้วมันก็ต้องเหลือแค่หนึ่งสามสามหนึ่งกับหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
แม่น
บัดนี้พอมาแบกปืนมานั่นปืนบักใหญ่ได้บัดนี้ให้สังเกตง่ายได้บัดนี้ปืนใหญ่ๆก็บอกเดียว
ปืนว่าไง แม่น
มันเป็นจุดเด่นมาเลย
แมนเป็นคล้ายๆจุดเด่นมาเลยคือหนึ่งเทเลอมาเลย
ปืน อืม
กับวันนี้ครับท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะเป็นอีกงวดหนึ่งที่คุณแม่เพิ่นฝันแม่น
อืม
ตัวเลขที่แม่บอกมือนี้ก็คือ หนึ่งแปดแปดหนึ่งแม่นบอกแม่
แปดหนึ่งหนึ่งแปดลองเบิ่ง
อืม ครับ
อ่าก็
หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับ
มันก็ ความฝันเนาะ
ครับแม่อยู่ความฝันแม่เราก็แค่เป็นความฝันครับท่านผู้ชมก็ให้แค่เป็นแนวทาง
<laughs> ความฝัน
ความฝันก็เป็นเพียงความฝันนะคะท่านผู้ชม
เออ
เอาแน่นอนไม่ได้เนาะอาจจะมีเข้าบ้างหรือว่าหลุดบ้างนะคะ
เออ
มันก็เป็นเรื่องปกติของความฝันนะคะท่านผู้ชมเลขสูตรก็เหมือนกันนะคะ
อืม อืม อืม
ไปติดตามที่ไหนนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนั่นคือเลขสูตรเป็นปกตินะคะไม่มีใครบอกถูกทั้งปีหรอกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
แต่ว่าความฝันแม่เราผัดมา
อืม
แม่น
สองเทือ
เออมา
อืม
ได้แค่สองเทือเอาคือเบิ่งในภายในปีนี่เพราะว่าเขาได้สิ้นปีเนาะแต่กี้เขาแต่กี้พอเที่ยงกับแม่มิได้ก็จะมาหาพ่อกับแม่เรื่อยๆก็ได้แค่สองเทือกับเขาทั้งสองเทือครับคือเบิ่งท่านผู้ชมนี่เป็นครั้งที่สามภายในปี ที่แม่เราฝัน
แปดสามสามแปดว่ามันจะตัวเก่า
<laughs> ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับก็เหลือแค่แปดหนึ่งหนึ่งแปดแม่แล้วว่าแต่พอเที่ยงว่ามันก็มีหนึ่งสามสามหนึ่งแต่ว่าตัวแม่แล้วนั่น อาจจะชื่นชอบเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นแม่นบ่แม่
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
อืมครับเอา
ไป
การท่านผู้ชมทุกท่าน
ไป วัดหลวงปู่สวงก็ได้เสียงสิบสี่หนึ่งหกมานี่
โอ้
ได้สิบหก
ว้าย
ได้ลอตเตอรี่มา
หนึ่งหกก็เห็นหลายเลยนะไม่ได้เนาะ
สิบหก เออ
สิบโมงนี่หนูถือว่าก็เป็นเหล็กเป็นแต่
เออ
ไปเสี่ยงเซียมซี่มาบ่คุณแม่
หนูก็ย่านคือกันอยู่
แมนสิบหกกับแปดหนึ่ง
เบิ่งครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้เป็นปึกเป็นปึกเลย
หนึ่งหกหลายเป็นปึกเกินแต่หนึ่งหกกับแปดหนึ่ง
ถึงว่าแม่เราได้แต่ละเทื่อได้ที่ละเก้าใบสิบใบบ่แปลกได้ครับท่านผู้ชม
อืม ซื้อหลาย
มาโชว์นะคุณแม่ซื้อโชว์นะ
ของห้าว่าปึกแล้วของคุณแม่ปึกเลยอีกปึกบอกใหญ่หนึ่ง
ท่านผู้ชมเบิ่งนะ
ซื้อแปด ไปแปดหนึ่งกับหนึ่งหก
แม่แม่เราก็เป็นคนมากเนาะ
ครับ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 
อืม
ครับ
แต่ว่าหนึ่งหกนี่มันก็ย่านอยู่เลยเพราะว่าหนูเห็นหลายสำนักล่ะบางที
อืม หนึ่งหก
เฮงๆรวยๆนะครับเด้อ
นี่ก็เหมือนสิเป็นแนวแนวออกหนึ่งหกแต่ก็ยังบ่แม่น
เออ กับแปดหนึ่ง
ย่านนี้มั่งวันนี้
กับแปดหนึ่ง
เออ
อืม
ผู้เด่นได้หนึ่งหก
เบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะแม่ได้ของแท้ครับ สายหวยแท้ เพราะแม่เรากันถึงว่าถูกแล้วที่เราเก้าใบสิบใบนี่เป็นเรื่องธรรมดาครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องธรรมดาได้เก้าใบสิบใบนี่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าแม่เราก็คนมักเสี่ยงโชค
อืม เสียงโชคคือ
คือกันกับ ยายบัวนี่ละซื้อได้เทื่อก็เป็นหอบ <laughs> เนาะเอาครับท่านผู้ชมกะสรุปก็คือ ตัวเลขกะบ้านเลขที่หนึ่งสามแปดครับแต่ว่าสามแปดแปดสามพอเที่ยงเห็นออกสองครั้งสองงวดซ้อนกันครับก็น่าจะเหลือเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะที่คุณแม่เพิ่นชื่นชอบ
อืม
แต่ว่าพอเที่ยงว่าเห็นยังเหลืออยู่สามหนึ่งหนึ่งสามนั่นเพื่อว่าท่านใดอยากเอาลองไปเป็นโตกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหนึ่งสามสามหนึ่งกะแล้วแต่ท่านจะเอาไปพิจารณาครับผมมักกะ
อืม
ชอบกระจัดคัดกะให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ
อืม
ยังแอมินไอ้บอกครับผมความฝันก็คือความฝันแต่ว่าความฝันของของคุณแม่ท่อนนี่ฝันสองครั้งเข่าสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามพอเที่ยงก็มั่นใจว่าน่าจะเข่าอีกครับเพราะว่าคุณแม่เราจะบ่ฝันง่ายๆครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่นะครับคุณแม่ท่อนครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเล็กๆได้ไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง เป็นอย่างต้องมาหาคุณแม่เพราะว่า คุณแม่เราจะมีโชคมีดวงอยู่เรื่อยครับ ในงวดที่ผ่านมาเห็นบอกครับก็ได้สามแปดไปตั้งเก้าใบเนาะ
อืม
อุ้ยบ่แม่นธรรมดาเลยครับท่านผู้ชม
อืม
สามแปดไปเก้าใบ
อืม
เออก็ได้หมื่นแปดนั่นแหละ <laughs> หมื่นแปด <laughs> เอาพอเที่ยงก็จะขอสรุปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นชื่นชอบก็คือ หนึ่งแปดแปดหนึ่งแต่ว่าไปเสี่ยงซิมซี่ครับผมไปเสี่ยงซิมซี่อยู่ วัดไผ่พัฒนาวัดหลวงปู่สวงมื้อนี้แม่เล่าเพิ่งไปเฮ็ดบุญกลับมาครับเห็นบอกโอ้ยของอารมณ์บ่แล้วเมื่อกี้นี่ บ่จักโตจักอีหยังแม่เพิ่นซื้อมาครับผมเพิ่น ได้เงินจากรัฐบาลเนาะจังซี่ล่ะครับผู้โชคดีกะไปซื้อของมาไว้ใส่เงินใส่ซ่านไว้ครับเนาะ เอา คลิปนี้พอเที่ยงกะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา งวดที่ได้สามแปดแม่ฝันแนวไหนก็ครับจะว่าเกี่ยวกับบ้านเลขที่
อันงวดงวดมันออกแปดสามนั่นเนาะ
อ๋อครับ
งวด งวดแรกก่อนเนาะงวดแปดสามนั่นฝันว่าเขาเอาของมาลงไว้เต็มเฮือนบอกว่าลูกเอ้าเขาคือของบริษังคือเอามาให้ เขาเอาของมาให้เต็มเฮือนบัดนี้บ้านเอ้า บัดนี้ก็เลยว่าบ้านเลขที่นั้นมันหนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดงวดแรก มันก็ออกแปดสาม บัดนี้งวดสองมากมาฝันว่าเขาขนของมาอีกคือเก่าเอ้าคือฝันคือเก่าแท้ว่าสัน
เอาแม่ก็บ่คิดว่ามันเป็นเลขตัวเก่าบ่
ก็คิดว่ามันสิออกตัวเก่าบ่เลขนี่ว่าโอ้ย เลขออกตัวเก่าบ่ก็บอกลูกแม่ฝันเด้อแม่ฝันว่าอันเขาขนของมาให้อยู่เฮือนคือเก่าบัดนี้ลูกสาวผู้ยุ่งเทพว่าแม่เฮือนหลังใดหลังเก่ามันมีหลังทั้งในตลาดหรือหลังนี้ว่ามาเป็นหลังเก่านี่ล่ะหลังบ้านเลขที่หนึ่งสามแปดนี่ล่ะว่าสัน บอกลูก บัดนี้ลูกก็มันก็ไปซื้อได้ใบหนึ่งนั่นก็คนก็นี่มันเลขตัวเก่าไปก็บ่ค่อยมากเนาะ
อ๋อ
แต่ของก็ไปซื้อว่าบ่คิดว่ามันสิออกสามแปดดอกคิดว่าสิเอาสามตัว
<laughs> ครับ
สามตัวสามตัว
อ๋อ โอ้สามตัวท้ายโอ้ตัว
สะ หนึ่งสามแปดยังไปสี่นะสามตัวสามตัวหนึ่งสามแปดหรือว่าสามสามแปดแมน
อ๋อ ครับ สามตัวหมุนสองเทือ อ๋อ
ถ่าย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 ไอ้สามตัวของอันนี้นะเลขเลขไอ้เลขถ่ายสามตัว
ครับ แมนครับที่ว่าเขาหมุนเขาหมุนสองเทือนั่นล่ะ
เลขล่าง แมน ว่าหวังตัวนั้นบ่ได้ว่าสิว่ามันสิออกสามแปดตรงๆ
ครับ <laughs>
โอ้ยก็เลยดึงไว้ดึงไว้พ่อใหญ่ก็ว่าเอาซื้อหยังเหล็กตัวเก่าเอาซื้อตัวเก่านี่แหละบ่ได้วางเอาสองตัวเอาสามตัวพุ่นนะ
นี่แหละครับคนจะดวงดีขึ้นเบิ่งครับท่านผู้ชม
ก็เลย
ขนาดเลขตัวเก่าก็ยังดึงเอาแปดเก้าใบเนาะบางคนนี่จะว่าโอ้มันตัวเก่าบ่เอาดอกสิว่าโลด
อืม
ครับแต่ว่าคุณแม่เราจะเป็นแนวนี้แหละครับคือ เราจะฝันแม่นยังว่าเราฝันแม่นแล้วเราก็ดวงดีนํ
อืม
ครับ